มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คอหวยรุมส่องรากมะเดื่อยักษ์จนได้เลข สาม ตัวแล้วก็ สอง ตัวสมใจค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานจากบริเวณต้นมะเดื่อยักษ์ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ นาคินที่เกาะคำชะโนดบ้านนนเมืองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ว่าที่เกาะคำชะโนดก่อนวันหยุดนักท่องเที่ยวเดินทาง หนาตานะคะเพื่อมากราบไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าค่ะ หลังจากไหว้พ่อปู่แม่ย่าที่หน้าศาลทุกคนจะต้องถามหาต้นมะเดื่อยักษ์เชื่อว่าเป็นขุมทรัพย์ พ่อปู่แม่ย่านะคะ คนที่ชอบหาตัวเลขต้องใช้มือถือขึ้นมา ถ่ายส่องหาจุดสำคัญของรากต้นมะเดื่อยักษ์ บางคนก็เจอตัวเลขนะคะที่รากมะเดื่อ บางคนก็ไม่เจอก็สุดแท้แต่ดวงค่ะ บางคนส่องไปส่องมาที่รากขนาดใหญ่ที่ต้นมะเดื่อยักษ์เห็นเลข สาม ตัว สอง หก ห้า และบางคนก็เห็น สอง สาม และ สาม สอง ถือว่าโชคของแต่ละคน เพียงแค่หาจุดเดียวกันค่ะ สำหรับจุดบวงสรวงที่เกาะคำชะโนดนะคะ มีนักท่องเที่ยวตั้งโต๊ะบวงสรวงเปิดทรัพย์รับโชค ขอพรตั้งแต่เช้าหนาตานะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็ยังมีการตั้งโต๊ะบวงสรวงขอโชคขอลาภ หากใครโชคดีได้บวงสรวงขนาดโต๊ะใหญ่แล้วก็มีนางรำด้วย หลังจากเสร็จพิธีนะคะ ก็มาดูที่ขันน้ำมนต์บอกว่าเห็นเลขน้ำตาเทียน เป็นเลข เก้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แล้วก็ หก เจ็ด ค่ะ สุดแท้แต่ใครจะมองเห็นนะคะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ